ที่สะพานพรมแดนแม่สายท่าขี้เหล็กแห่งที่ 1 อำเภอแม่สายจังหวัดเชียงราย หน่วยเฉพาะกิจทัพเจ้าตากกองกำลังผาเมืองครับจัดการประชุมคณะกรรมการชายแดนส่วนท้องถิ่นไทยเมียนมาครั้งที่ 98 TBC 98 ซึ่งฝ่ายไทยเป็นเจ้าภาพ โดยมีพันเอกนทีทิมเสนผู้บังคับหน่วยเฉพาะกิจทัพเจ้าตาก ประธานคณะกรรมการชายแดนไทยขออภัยฮะประธานคณะกรรมการชายแดนส่วนท้องถิ่นไทยเมียนมา และพันโทจีโซ ผู้บังคับกองพันทหารราบที่ 244 ประธานคณะกรรมการชายแดนส่วนท้องถิ่นเมียนมาไทยฝ่ายเมียนมานะครับ เป็นประธานเพื่อให้คณะกรรมการชายแดนส่วนท้องถิ่นทั้งสองฝ่ายเนี่ยได้ประสานความร่วมมือสร้างความเข้าใจถึงซึ่งกันและกัน เพื่อขจัดเงื่อนไขและปัญหาต่างๆ ให้สำเร็จลุล่วงไปด้วยดีครับ อันจะส่งผลให้เกิดประโยชน์ต่อประเทศและประชาชนของทั้งสองฝ่ายด้วยครับ
โดยได้มีการหารือในเรื่องต่างๆ ได้แก่การป้องกันและแก้ไขปัญหาหมอกควันไฟป่าจากการเผาเพื่อทำไร่ ซึ่งมักจะเกิดขึ้นทุกปี จนเป็นสาเหตุทำให้เกิดฝุ่นละอองและหมอกควันขนาดเล็ก หรือ PM 2.5 ซึ่งส่งผลกระทบต่อทั้งชาวเมียนมาและไทย ทางด้านสุขภาพ เพื่อที่จะช่วยกันแก้ปัญหานี้อย่างยั่งยืนต่อไป และขอความร่วมมือต่างๆ ทางด้านความมั่นคง ปัญหายาเสพติด และปัญหาภัยแล้ง ซึ่งส่งผลกระทบด้านการเกษตรของประชาชนที่ต้องใช้น้ำในฤดูกาลปลูกข้าว รวมทั้งยังได้มีการขอบคุณที่ทั้งสองฝ่ายให้การช่วยเหลือ และแก้ไขปัญหาด้านต่างๆ จากเหตุการณ์ที่ผ่านมาได้สำเร็จอย่างดียิ่งสำหรับบางปัญหาที่อยู่เหนือกว่าอำนาจที่คณะกรรมการชายแดนส่วนท้องถิ่น ไม่สามารถตัดสินใจแก้ปัญหาได้ ก็จะนำเรียนหน่วยเหนือ เพื่อดำเนินการแก้ไขปัญหาในส่วนที่เกี่ยวข้องต่อไปค่ะ